ที่สปป.ลาวพบผู้เสียชีวิตคนใหม่คนที่ 12 นะครับ แต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าเขาตรวจเชื้อโควิด -19 นะครับ เพื่อที่จะรอผลจะออกมาว่าเขาติดหรือไม่ติด แต่เขามาเสียชีวิตก่อน สบายดี สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ ว่าทำไมผู้เสียชีวิตคนนั้นเนี่ยทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะประมาณแค่วันเดียวเองนะ คนคนนี้เนี่ยเขาได้ถูกตรวจเชื้อโควิด -19 นะครับ แล้วก็จะได้ผลเนี่ยอีกวันหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับผลแล้วว่าเขาอะติดโควิดหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้มาดูของลาวกับไทยนะฮะวันนี้เป็นยังไง ซึ่งก็มีข่าวดีของลาวนะครับ ซึ่งจากเมื่อวานเนี่ย900 กว่า วันนี้เหลือ100 กว่า มันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่บอกเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดเพราะอะไร ของไทยนะครับวันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันครับว่ามันอยู่ที่หมื่นกว่า 17,000 18,000 17,000 18,000 วันที่ 4 แล้วก็มีผู้ป่วยที่หายเนี่ยมากกว่าผู้ติดเชื้อ 20,000 กว่า เป็นวันที่ 16 ติดต่อกันแล้ว ที่มีผู้หายดีเนี่ยมากกว่าผู้ติดเชื้อนะฮะมันมีความรู้สึกว่าหมื่นกว่าหมื่นกว่า 18,000เนี่ยเราก็ดีใจแล้วนะ มันมีความรู้สึกมันเคยชินแล้วเราก็ดีใจแล้วเนาะแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ามันจะต้องลงมาอีกลงมาอีกนะฮะถ้าเกิดว่ามาดูที่ของสปป.ลาวเนี่ยที่เราบอกข่าวไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็คือที่สปป.ลาวเมื่อวานเนี่ยมีอยู่ด้วยกันถึง 952 คนนะครับ แล้วเราก็บอกข่าวว่าเกินครึ่งหนึ่ง 543 คนอยู่ในสถานกักขังนะครับ ไม่ใช่สถานที่กักกัน สถานที่กักขังก็คืออยู่ในคุกนั่นเองนะฮะ เพราะว่าสวรรณเขตเนี่ยเราพบเป็นแรงงานนำเข้าที่อยู่ในศูนย์ที่กักกันนะฮะอยู่ที่ 80 คน แล้วก็อยู่ในชุมชนที่มีระบาดแพร่เชื้อในชุมชนเนี่ยอยู่ที่ 5 คนนะครับ แล้วก็อยู่ในศูนย์กักกันก็คือเป็นนักโทษที่อยู่ในคุกเนี่ยฮะอยู่ถึง 543 คน เมื่อวานที่เราบอกไปว่าทำไมมันถึงได้ 900 กว่าคน ก็เพราะว่า 500 กว่าคนเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคุกนั่นเองนะฮะ มันก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในจำกัดเขตอาณาบริเวณนะฮะ คล้ายๆเมืองไทย เมืองไทยก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยติดเป็นพันเกือบหมื่นเลยแหละที่อยู่ในคุก แล้วมาผสมกับในสิ่งที่แพร่เชื้อระบาดกันเนี่ยนะฮะ มันก็เลยทำให้เมืองไทยเนี่ยเริ่มแรกๆนะ 20,000 กว่าแล้ว แล้วณวันนี้เนี่ยที่สปป.ลาวเนี่ยก็มีพบผู้ติดเชื้อนะครับที่อยู่ในประเทศเนี่ยอยู่ที่ 195 คนครับ ก็เพราะว่าในศูนย์กักกันเนี่ยเราไม่พบผู้ติดเชื้อนะฮะสำหรับวันนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าในแต่ละแขวงที่ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอเนี่ยก็พบเจอผู้ติดเชื้อที่อยู่ในชุมชนนะฮะ เพราะก็เริ่มมาจากแขวงบ่อแก้วเองก็ดีนะครับ แขวงสวรรณเขตเองก็ดีนะครับ แล้วก็จำปาสักเองก็ดี ก็จะมีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเกิดจากผู้ที่สัมผัสเชื้อใกล้ชิดก็ยังเป็นผู้ที่รู้ว่าไปไหนนะฮะ และไทม์ไลน์ในแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่วันนี้ผมขอยกตัวอย่าง 2 ที่แล้วกัน นั่นคือความคุ้นเคยนะครับ อันแรกมันก็คือคนที่เสียชีวิตนะครับอีกอันหนึ่งก็คือที่แขวงอุดมไซ คือแขวงอุดมไซเนี่ยผมไม่เคยไปนะครับแต่ว่าบ่าวบ๊อบเป็นคนที่ติดตามเข้ามาในเพจแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอให้เราเรื่อยๆจนกระทั่งเราติดต่อกันนะฮะก็แทบที่จะผมจะเรียกว่าบ่าวบ๊อบเลยแหละแล้วก็เขาส่งวิดีโอจนกระทั่งผมรู้จักบ้านน้ำอุ่นเมืองฮุนที่แขวงอุดมไซละเราเห็นคลิปตลอดเวลาของที่บ้านน้ำอุ่นเมืองฮุนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันอยู่บนภูเขามันอยู่เป็นที่ราบสูงมันมีความหนาวมันมีเมฆหมอกมันมีเด็กๆวิ่งเล่น ซึ่งตรงนั้นเนี่ย บ่าวบ๊อบได้เล่าให้เราฟังตลอดเวลานะครับว่าบ้านเมืองที่นั่นเป็นยังไงและผมก็มีความรู้สึกว่า ที่ตรงนั้นน่ะมันดีจังเลยคล้ายๆเมืองไทยครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่ห่างไกลหรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าไม่ต้องเดินทางสุงสิงกับใครแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่ปลอดภัยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้เราได้พบเจอผู้ติดเชื้อ1คน ที่อยู่ในชุมชนที่บ้านน้ำอุ่น เมืองหุนแขวงอุดมไซด้วยแหละ ยังไม่ได้ติดต่อบ่าวบ๊อบนะครับเพราะผมเพิ่งได้ข่าวมาเองฮะถ้าเกิดว่าเรามีบทความลึกๆของตรงนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าณอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เขาได้เดินทางไปพบเจอกับคนของแขวงบ่อแก้วนะฮะเป็นผู้ติดเชื้อเหมือนกันแล้วก็ได้เดินทางกันไปหลวงพระบางอะไรเงี้ยนะครับเป็นเพศหญิงนะครับอายุ 49 ปีครับเป็นพนักงานนะฮะอยู่ที่บ้านน้ำอุ่นนะฮะเมืองหุนมีประวัติเดินทางไปที่บ้านนาฝายนะครับเมืองนานแขวงหลวงพระบางฮะไปด้วยกัน3คนนะครับไปด้วยรถส่วนตัวครับซึ่งผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมาจากแขวงบ่อแก้วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคนเจ็บเนี่ยก็ได้แยกเดี่ยวนะครับไปปิ้นปัวอยู่ที่โรงหมอที่แขวงนั้นๆนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะเห็นว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมายังไงถึงจะอยู่ในรถส่วนตัวนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับเชื่อนะครับว่าใส่หน้ากากอนามัยไม่สัมผัสอยู่ห่างกันสักนิดนึงเนี่ยก็รอดปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องขอเอาใจช่วยนะครับในทุกๆแขวงนะครับที่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนที่เพิ่มขึ้นนะฮะ และอันนึงครับอีกอันนึงก็คือของสวรรณเขตนะฮะ ของสวรรณเขตเนี่ย เมื่อวานนี้ที่เราบอกไปว่าพบผู้ติดเชื้อที่อยู่ในคุกเนี่ยอยู่ตรง500กว่าคนนะครับและวันนี้ที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิต1คนเนี่ย ก็มาจากในสถานที่กักกันคือในคุกนั่นเองนะครับข่าวนี้ผมได้มาจากเพจของโทรโขงนะครับแล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลของศูนย์ข่าวสารการแพทย์สุขศึกษานะฮะที่ได้ออกมาว่าคนคนนี้เป็นเพศชายครับอายุ 35 ปีนะฮะอยู่ที่เมืองไซภูทองนะฮะผู้เกี่ยวเนี่ยอยู่ที่สถานที่คุมขังนะฮะก็คืออยู่ในคุกนั่นเอง ถูกเก็บตัวอย่างของการติดเชื้อเนี่ยเมื่อวันที่ 23 สิงหานะครับเมื่อประมาณ 3 วันก่อนครับแล้วผู้เกี่ยวมาเสียชีวิตเอาวันที่ 24 สิงหาละ เพราะว่าก่อนที่จะได้รับผลวิเคราะห์ออกมานั้นคือผลวิเคราะห์ควรจะออกมาเมื่อวานนะครับแต่ผู้เกี่ยวเนี่ยก็ได้เสียชีวิตเอาในวันที่ 24 สิงหานะฮะอันนี้ก็เป็นที่น่าตกใจเนาะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเร็วจังเลยอันนี้ก็คงเดี๋ยวจะออกมาเป็นข่าวต่อไปนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คาดเดาออกมานะฮะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้เกี่ยวเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวนะฮะการที่เสียชีวิตได้เร็วขนาดเนี้ย ต้องมีโรคประจำตัวซึ่งค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะครับอย่างเมืองไทยตอนนี้นะฮะค่อนข้างที่จะระวังกันมากเลยนะครับเพราะว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานโรคตุ้ยโรคอ้วนนะฮะโรคทางเดินอาหารทางเดินหายใจนะครับโรคหัวใจเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงมากเลยครับที่จะเสียชีวิตค่อนข้างเร็วนะฮะและขณะเดียวกันตอนนี้ที่เมืองไทยเนี่ยยิ่งเฝ้าระวังกันอีก2เคสก็คือ คุณแม่ที่ตั้งท้องนะฮะอันนี้ค่อนข้างเสี่ยงที่จะการสูญเสียค่อนข้างสูงนะฮะและอีกพวกหนึ่งก็คือพวกเด็กวัยรุ่นพวกเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีครับประเภทพวกเด็กน้อยนะฮะ ก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านอายุตั้งแต่18ปีลงมาเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ที่ได้รับวัคซีนนะฮะ และณตอนนี้ก็คือก็ได้ระบาดเข้าไปอยู่ในกับกลุ่มคนที่เป็นพวกเด็กน้อยนะฮะแล้วก็คุณแม่ที่ กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยแต่ว่าคุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเสี่ยงสูงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้มีการฉีดวัคซีนให้กับคุณแม่ที่ตั้งท้องนะฮะแล้วก็ผลออกมาเนี่ยก็บอกว่าคุณแม่ก็จะปลอดภัยรวมทั้งปกป้องคุณลูกด้วยนะฮะก็จะได้รับวัคซีนไปด้วยนะฮะอันนี้ได้รับข่าวสารมาจากคุณหมอที่บอกต่อกันออกมานะครับแล้วผมเองเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ได้ไปซื้อของนะฮะมันมีร้านขายข้าวประจำอยู่ร้านหนึ่งแหละที่ผมกินประจำนะฮะโดยการที่ซื้อกลับบ้านนะ ก็เขาทำอร่อยไงแล้วก็ทำสดแล้วเราก็ซื้อเขากลับบ้านนะฮะประมาณว่า 2-3 วันทีนะฮะเผอิญเมื่อวานเนี้ยผมกำลังจะไปซื้อเขานะฮะกลับกลายเป็นว่าเขาปิดที่หน้าร้านแล้วบอกว่า กักตัว14 วันละ แล้วคนแถวนั้นก็บอกว่าคนทำอาหารเป็นลูกมือคนทำอาหารครอบครัวหนึ่ง3 คนเนี่ย ได้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วทั้งบ้านเนี่ยก็ทำการปิด เราก็มีความรู้สึก มันทำไมมันใกล้ตัวจังเลยนะ อันนี้เราก็ต้องระวังมากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าในสิ่งที่เราระวังคือ เรา ใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นเราล้างมือล้างไม้เราส่งเงินไปให้เขาเราได้รับเงินทอนกลับมา อาหารปรุงสุกกลับมาถึงบ้านข้างในไม่เป็นไรแต่ข้างนอกถุงพลาสติกเราใช้แอลกอฮอล์เราล้างมือให้สะอาดแล้วเราถึงจะทำการกินแล้วเราก็คิดว่านั่นแหละ 80-90% ที่เราเอาอยู่มั้ง แต่บางอย่างเราอาจจะเอาไม่อยู่นั่นคือในสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถือว่าวันนี้ก็เป็นข่าวดีของสปป.ลาวนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะผมก็เชื่อว่าก็อยู่ณประมาณนี้แหละนะฮะถ้าไม่บวกกับไอ้สิ่งที่มันเกิดระบาดในสถานที่เรือนจำหรือที่คุมขังนะฮะ ณวันนี้ก็ออกมาก็คือนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับถึง52คนนะเป็นแรงงานนำเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ย38คนเมื่อวานนี้1คนนะฮะ มันคล้ายๆกับสิ่งที่คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในสถานที่กักกันเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆทุกวันนะครับแล้วอยู่ในนั้นเป็นร้อยอยู่หลายๆศูนย์ด้วยกันแล้วทำการตรวจนะฮะแล้วก็เราก็จะพบอยู่เป็นประจำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยขอให้เป็นตัวเลขที่ พบเจอมันยังดีกว่านะครับดีกว่าที่ไม่พบเจอแล้วออกไปข้างนอกนะฮะอันนี้เราก็ต้องระวังเรื่องตัวเลขที่เป็นสีแดงๆนะฮะนั่นก็คือผู้ที่ติดเชื้อในชุมชนนะครับก็คือณนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยมีด้วยกันถึง14คนและวันนี้บ่อแก้วมี15คนครับ ไซยบุรีเนี่ยมี2คนแล้วเมื่อกี้อุดมไซเนี่ยมี1คนนะฮะ ส่วนหลวงพระบางเนี่ยติดเชื้อในชุมชนเนี่ยถึง3คนนะฮะแล้วก็สวรรณเขตมี9คนนะครับแล้วก็จำปาสักมี2คนครับและนอกนั้นเนี่ยก็คือเป็นแรงงานที่เข้าไปอยู่ในศูนย์กักกันนะครับที่เขาตรวจทุกวันแล้วก็พบเจอทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันอย่างน้อยมันก็เป็นข่าวดีนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังเป็น2เท่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่เห็นหรอกครับว่าเชื้อโรคอยู่กับใครบ้างและมันได้เดินทางไปอยู่กับผู้คนนั้นๆที่ติดเชื้อไปนะฮะเราก็คงอยากจะฝากบอกทุกคนนะฮะอย่างที่คณะเฉพาะกิจได้ออกมาบอกทุกวันนะฮะว่าเราต้องตั้งสติสูงต้องมีสติและต้องช่วยกันรักษากฎระเบียบแล้วก็ดูแลป้องกันให้เราอยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.